Audio Jungle.
เรียนท่านผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ท่านผู้บริหารสภาธุรกิจตลาดทุนไทย ท่านผู้บริหารสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุน ท่านวิทยากร และผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านคะ ดิฉันอรศิริบุญแต้มรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ ในนามของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ต้อนรับทุกท่านค่ะ ในงานสัมมนา ESG Investment Forum ครั้งที่หนึ่ง อี เอส จี มิติใหม่แห่งการวิเคราะห์หุ้นอย่างมืออาชีพนะคะ ซึ่งเป็นการผลึกกำลังจัดงานของทั้งสามพันธมิตรค่ะ ได้แก่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สมาคมนักวิเคราะห์การลงทุน และสภาธุรกิจตลาดทุนไทยค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบวิชาชีพของสถาบันตัวกลางในตลาดทุนไทยนะคะ มีความรู้ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับเทรนด์การลงทุนอย่างยั่งยืน และเตรียมความพร้อมให้กับนักวิเคราะห์การลงทุนเข้าใจถึงความสำคัญของการนำข้อมูลผลการดำเนินงานของธุรกิจในด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและบรรษัทภิบาลนะคะ หรืออย่างที่เรารู้จักกันนะคะว่า อี เอส จี ค่ะ ก็คือ Environmental นะคะ Social และ Governance ค่ะ มาใช้ในการประกอบการวิเคราะห์ และประเมินมูลค่าหลักทรัพย์นะคะ เพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ลงทุนและผู้อ่านบทวิเคราะห์การลงทุนค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญ ดรกฤษฎาเศรษฐกูล รองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กล่าวเปิดงานค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนคุณไพบูลย์นรินทรางกูรนะครับท่านประธานสภาธุรกิจตลาดทุนและนายกสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนนะครับคุณสมบัตินราพุทธิชัยนะครับท่านเลขาธิการและก็กรรมการผู้อำนวยการของสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุน ท่านวิทยากรแล้วก็ ผู้เข้าร่วมสัมมนาวันนี้ทุกท่านนะครับก็ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่งาน Investment Forum ครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งเราหยิบเรื่อง อี เอส จี ขึ้นมานะฮะซึ่งเป็นเมื่อกี้ ที่ท่านทุกคนทราบอยู่แล้วว่าเป็นเทรนด์กำลังมานะครับจริงๆเขาบอกว่าให้ผมมากล่าวต้อนรับนะฮะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่า ไม่อยากกล่าวต้อนรับเฉยๆนะครับเพราะว่าจริงๆเวลาบอกว่าเราลงทุนทางด้าน อี เอส จี เนี่ยต้องผมอยากแชร์ให้ฟังก่อนเลยมาก่อนจะฟัง Keynote Speech จาก คุณทอมนะครับ ก็คือว่าตลาดทรัพย์เนี่ยเราสร้าง supply เราเราทำเรื่อง อี เอส จี development ด้าน supply ขึ้นมานะครับจนตอนนี้เรามีเขาเรียกว่า universe ของหุ้น อี เอส จี อยู่จำนวนหนึ่งนะครับทีนี้คำถามก็คือว่าเวลาทางด้าน supply ถูกพัฒนาแล้วเนี่ยทางด้าน demand side นักลงทุน ก็เริ่มถามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในฐานะที่เราเป็นตัวเชื่อมแล้วก็เชื่อมกับ intermediaries อย่างบริษัทหลักทรัพย์นะซึ่งมีแล้วก็บลจ.ด้วยเนี่ยซึ่งมีนักวิเคราะห์เนี่ยที่จะต้องทำหน้าที่ในการ analyze นะครับ คำถามก็คือว่าเราก็ต้องพัฒนา professional กลุ่มนี้ร่วมกันนะฮะเพื่อให้ท่านเนี่ยรองรับเรื่องหุ้นยั่งยืนเนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาต ก่อนที่จะฟังพี่ทอมเนี่ยนะครับก็อยากให้ดูว่าเรามี roadmap ในการพัฒนา บริษัทจดทะเบียนให้เป็นหุ้นยั่งยืนเนี่ยได้ยังไงนะครับขออนุญาต ขอสไลด์นี้นะครับ เดี๋ยวน้องช่วยกดให้แล้วกันรูปนี้ผมอยากเรียนว่าตอนนี้นะถึงถึงวันนี้นะครับจริงๆก็ข่าวดีก็คือว่าในตลาดทุนไทยเราไม่ได้ สตาร์ทจากศูนย์นะนะครับถึงเราเราทำจริงๆเรื่องนี้มานานพอสมควรมีประวัติศาสตร์ในการทำเรื่อง ซี จี เรื่อง อี เอส จี มาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับถ้าถามว่าย้อนไปเนี่ยตั้งแต่เขาเรียกว่าเป็นยุค หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ยต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์สังเวียนนะครับสมัยนั้นท่านก็เห็นความสำคัญเรื่อง ซี จี ท่านตั้งต้นไว้ก่อนนะครับ เราพูดเรื่องกรรมการอิสระนะฮะพูดเรื่อง ซี จี Guideline บางอย่างเนี่ยที่ในในกลุ่มคณะกรรมการนะถือว่าเป็นเบื้องต้นนะครับ พอถัดมาเนี่ยในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ซึ่งเราเจอวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยถามว่าบริษัทที่พังลงไปเยอะเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการที่ไม่มีภูมิคุ้มกันการที่ระบบ ซี จี ไม่ดีนะครับในยุคนั้นเนี่ยเราเริ่มต้นจากการ ตั้งเขาเรียกว่ามีการทำเรื่อง ซี จี Guideline นะซึ่งเราใช้มาตรฐานจากของ โอ อี ซี ดี นะทำให้ใน industry เนี่ยมี ซี จี Principle นะฮะเพื่อให้บริษัทจดทะเบียนได้ใช้นะครับมีการจัดตั้ง ไอ โอ ดี นะฮะสถาบันพัฒนากรรมการเนี่ยนะซึ่งกรรมการเนี่ยจะเป็นคนที่คอยกำกับดูแลในส่วนหนึ่งนะครับอันนั้นก็ตั้งขึ้นมานะครับมีการ ในยุคต่อมาเนี่ย พอเป็นยุคบอกว่าตอนนั้นก็เป็นสมัยที่ว่า ซี จี แล้วก็ ซี เอส อาร์ นะครับพอ ซี เอส อาร์ มานะฮะในในช่วง สองพันเจ็ด เนี่ยนะครับเราก็มีการตั้งสถาบันเกี่ยวกับ ซี เอส อาร์ นะครับ เสร็จแล้วพอมาถึงยุคนี้คืออันนี้เขาเรียกว่าเป็น development นะฮะไม่ใช่ว่าว่ามันมันอยู่ดีมันมานะฮะมันก็พัฒนามาจนเขาเรียกว่าเป็นยุค อี เอส จี ละนะฮะบางคนก็เรียกว่าเป็น เอส ดี นะ Sustainable Development จะเห็นว่ายุคนี้เนี่ยเราเริ่มส่งเสริมให้บริษัทเนี่ยทำเรื่อง อี เอส จี เข้าไปในกระบวนการการทำธุรกิจ จนในที่สุดเนี่ยเราก็เข้าไปร่วมกับของ initiative ของ ยู เอ็น นะที่เขาคิดว่าทาง Stock Exchange เนี่ยมีบทบาทอย่างยิ่งนะครับเพราะ stakeholder เยอะมากมันก็สนับสนุนให้เราทำให้เขาเรียกว่าเป็น เอส เอส อี คือ Stock Exchange ที่ทำเรื่อง Sustainable นะฮะ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นยุคที่เริ่มพัฒนามาท่านก็จะเห็น ที เอช เอส ไอ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับขอสไลด์ถัดไปครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่บอกว่าเราไม่ได้เริ่มจากศูนย์อย่างน้อยในในตลาดทุนไทยเนี่ยตอนนี้เรามีเรื่อง criteria พอสมควร guideline นะฮะไม่ว่าจากของที่สำนักงานกลตหรือของตลาดหลักทรัพย์นะครับ เรามี infrastructure อย่างเช่นที่พวก ไอ โอ ดี ที่ช่วยเราทำเขาเรียกว่าพัฒนากรรมการแล้วก็มีการวัดพวก ซี จี อาร์ ต่างๆนะครับ เราทำเรื่อง education advisory ปีหนึ่งเยอะมากๆนะฮะ เราทำเรื่อง สนับสนุนให้ disclose นะให้ เปิดเผยข้อมูลนะฮะโดยเฉพาะข้อมูลด้าน ESG นะฮะซึ่งเร็วๆนี้ก็ทางสำนักงานกลตก็จะกำหนดเราเรียกว่าเป็น One Report นะฮะซึ่งข้างในนั้นก็จะเป็นการยกระดับเรื่องข้อมูล ESG อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีการทำเรื่อง Award นะฮะครับ ขอสไลด์ถัดไปนี่คือ outcome นะครับอันนี้เวลาผมพูดเนี่ยไม่ได้พูดว่าเราประสบความสำเร็จแล้วแต่ว่าก็ยังมี room ในการปรับปรุงต่อไปนะครับในเชิงของ ซี จี อาร์ เนี่ยที่วัดเนี่ยตอนนี้มีบริษัทที่ได้เขาเรียกว่าสี่ สี่ ห้าดาวสาม สามดาวขึ้นไปเนี่ยก็เรียกว่ามีเยอะมากๆนะครับแต่เกณฑ์ในการวัด ซี จี อาร์ ในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องปรับให้เป็นเป็น ESG มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้กลุ่มที่เขาเรียกว่านักลงทุนอย่างเช่นนักลงทุนสถาบันเนี่ยอาศัยพวก ซี จี Score เนี่ยในการไปตั้งเป็น Product อย่างเช่นพวกกองทุนรวมต่างๆนะครับ เรามีการวัดเปรียบเทียบในอาเซียนด้วยนะฮะ อีกอันหนึ่งที่เรากำลังสร้าง ESG Investment Star ให้กับ Industry ก็คือการทำเรื่อง ที เอช เอส ไอ นะครับอันนี้ก็คือสร้าง บริษัทรุ่นใหม่ที่จะขึ้นไปเป็น ESG Star ในระดับโลกนะฮะแต่ในระดับที่เป็นสากลเรามี ดี เจ เอส ไอ นะที่เราใช้การประเมินซึ่งตรงนี้เรามากที่สุดในอาเซียนนะครับและมีติดเข้าไปใน เอ็ม เอส ซี ไอ กับ ฟุตซี่ for Good งั้นเราก็ต้องเหลือบตาดูว่านักลงทุนต่างประเทศเนี่ยสนใจการลงทุนแบบ ESG มากๆนะครับ อีกกลไกหนึ่งที่เราใช้ก็คือใช้เรื่อง Award นะฮะเดี๋ยววันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ก็จะมีการประกาศเป็นปีที่เราเอา Set Award แบบ Business Performance กับเรื่อง Sustainability มารวมกันนะฮะครับ ขอสไลด์ครับ อยากแชร์ให้ฟังว่าวิธีการที่เซตทำเนี่ยเรามีโมเดลเหมือนกันนะครับการที่อยู่ดีๆบริษัทจะเขาเรียกว่าเป็นมีระดับ ESG Development ค่อนข้างดีเนี่ยเราทำหลายอย่างนะฮะอย่างน้อยฝั่งทางซ้ายที่ท่านเห็นเซตทำเนี่ยโมเดลก็คืออันที่หนึ่งเราต้องดูแลเรื่องการทำ Standard Setting นะครับ ที่จริงเราต้องดูทั้งมาตรฐานในต่างประเทศในประเทศนะครับแล้วก็ออก guideline ต่างๆมาอันที่สองซึ่งในสี่กระบวนการเนี่ยกระบวนการที่สองสำคัญที่สุดก็คือถึงแม้เรามี guideline ต่างๆแต่ถ้าบริษัทไม่เอาไปทำ มันก็จะไม่มีหุ้น ESG ออกมานะฮะเพราะฉะนั้นในกระบวนการที่สองก็คือต้องไปส่งเสริมให้เขาทำเราเรียกว่าเป็น ESG in practice นะครับอันที่สามก็คือเมื่อทำแล้วก็จะมีสิ่งที่ต้องไปเปิดเผยนะฮะอันนี้เราก็สนับสนุนให้ออกไปเปิดเผยถึงขนาดนอกจากเปิดเผยใน annual report ซึ่งเป็น minimum requirement เนี่ยเราส่งเสริมให้ทำ เอส ดี report เพิ่มเติมด้วยนะฮะในกรณีที่จริงๆนักลงทุนที่สนใจจะดูข้อมูลเชิงลึกว่าบริษัทเหล่านี้ทำเรื่อง ESG ได้ดียังไงอันสุดท้ายใน industry ของเราก็เราทำเรื่อง assessment เช่น ซี จี อาร์ หรือการทำ ที เอส เอส ไอ assessment นะครับพวกนี้เป็นวิธีช่วยทำให้ ไปประเมินเพื่อจะ recognize เขานะฮะแล้วก็ไปทำเรื่อง award ต่อนะครับงั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยทำให้บริษัทสามารถเอาไปพัฒนา ESG development ได้ ด้านขวามือท่านจะเห็นว่า เพราะฉะนั้นการที่บริษัทจะทำ ESG ได้ หนึ่ง ต้องมีรากของ System ที่ดีนะครับ อย่างเรื่องพวก ซี จี ต่างๆ อันที่ สอง ก็คือต้องเอาเรื่อง ESG ไป integrate เข้าไปในกระบวนการทำธุรกิจครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ ทีนี้เวลาเราพูดเรื่อง ESG แล้วมันมีเรื่อง environment มันมีเรื่อง social เนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องที่กว้างมากนะครับ วิธีการที่เราทำอันนี้ขอสรุปคร่าวๆนะฮะว่าอยากให้บริษัทเข้าใจว่าจริง ๆ มันคือ สิ่งที่เขาสามารถเอา value chain ในการทำธุรกิจเขามาคลี่ออกมานะครับตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำแล้วก็เอา stakeholder มาจับ stakeholder ก็จะมีทั้งใกล้ทั้งไกล เพราะฉะนั้นในกระบวนการทำธุรกิจต้องสามารถที่จะดูแล stakeholder เหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือหรือ stakeholder ที่ใกล้กับเรื่องสังคมนะทุกบริษัทมีอย่างนี้หมดเลยนะฮะโอเคครับ อันนี้ก็เป็นการคลี่ value chain ออกมานะฮะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเวลาเราพูดอย่างสมมุติเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันกว้างมากนะฮะทีมงานผมเขาก็บอกว่าวิธีการเริ่มต้นให้บริษัทเข้าใจนะครับอย่างสิ่งแวดล้อมเราสามารถ classify ได้ อันที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องน้ำนะหลายธุรกิจใช้น้ำเพราะฉะนั้นการใช้น้ำตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับใน value chain เนี่ยได้ทำอย่างเช่นการประหยัดน้ำการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพนี่ถือว่าเป็นเรื่อง sustainability นะครับเพราะฉะนั้นน้ำเสียน้ำอะไรอันนี้ก็ก็กำจัดกันไป อันนี้ก็ถือว่าจริงๆ ต้องอธิบายให้เข้าใจ อันที่สองเป็นเรื่องพลังงาน เช่นไฟฟ้าหรือพลังงานชนิดอื่นนะคุณทำได้ถูกต้องไหม อันที่สามจะเป็นเรื่องขยะนะประเทศไทยตอนนี้ ได้รับการกล่าวขานว่าเราทิ้งขยะลงทะเลเนี่ยมากเป็นอันดับต้นๆของโลกเหมือนกัน นะอันนี้ก็ต้องช่วยกัน อันที่ สี่ ก็จะเป็นเรื่องมลพิษอากาศนะฮะ climate change เราไปเกี่ยวมากนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างการอธิบายเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เข้าไปสู่ในกระบวนการการทำธุรกิจนะฮะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยนึกว่าเราแค่ไปปลูกป่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะจริงๆแล้วการทำทั้ง in process ทั้ง after process สำคัญมากๆนะครับโอเคครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกว่ามาเชียร์หุ้นอะไรเป็นพิเศษนะฮะ แต่ว่าบอกว่า บางที่อย่างเช่นอย่างโฮมโปรเนี่ยก็ได้รับการชื่นชมในบางมุมนะฮะ อย่างเช่นบอกว่า เขาทำขายสินค้าที่เราจะต้องไปใช้ในบ้านนะฮะ แล้วเราขาดแคลนเรื่องช่างนะฮะ ใน supply chain ของเขาก็ไปพัฒนาเรื่องช่างที่จะทำการติดตั้งนะ ไปดิวตั้งแต่โรงเรียนอาชีวะอะไรต่างๆ หรือพัฒนาช่างในในชุมชนอะไรต่างๆนะครับ อย่าง Panda ก็ได้รับความชื่นชมในเชิงการดูแลเรื่องสังคมนะ อย่างเช่นในกระบวนการเจียระไนจิวเวลรี่เนี่ยเสียงมันดังมากนะครับ บางทีตอนนี้เขาก็บอกว่าแทนที่เขาจะไปช่วยคนพิการที่หูหนวกเนี่ยเขาก็ดึงคนหูหนวกนะมาอยู่ในกระบวนการทำการผลิตนะ เพราะว่าผลนี้ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรื่องเสียงอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นหลาย ๆ อย่างที่ที่มีตัวอย่างนะฮะ บางจากทำเรื่องจิ๋วแจ๋วนะช่วยชุมแม่บ้านที่อยู่ในชุมชนทางบางจากเนี่ยทำเรื่องความทำความสะอาด เพราะฉะนั้นมันมีทั้งใกล้ทั้งไกลในกระบวนการทำธุรกิจนะฮะ ไทยยูเนียนก็ได้รับความชื่นชม เพราะว่า ทำอาหารทะเลเราก็จะโดนเรื่องว่าต้องดูแลพวก human right นะฮะพวกแรงงานต่างชาติที่ทำเรื่องประมงนะหรือการจับปลาอย่างที่ถูกต้องอะไรต่างๆนะครับ จี ซี ก็ทำเรื่องเอาขยะในท้องทะเลมาทำ ประโยชน์เพิ่มเติม East Water ทำเรื่องแหล่งน้ำเก่งเรื่องน้ำก็เอาไปช่วยน้ำเรื่องน้ำในชุมชนต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่พูดถึงครับ นักวิเคราะห์เนี่ยจริงๆสุดท้ายที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยกระบวนการเหล่านี้มันจะต้องไปถูกเปิดเผยนะฮะที่คนที่ทำได้เปิดเผยได้ดีเพราะฉะนั้นการเปิดเผยที่นักนักวิเคราะห์ใช้ดูเนี่ยข้อมูล annual report สำคัญมากนะครับเพราะในอนาคตทางตลาดหลักทรัพย์กับสำนักงานกลตกำลังร่วมมือกันที่จะปรับปรุงนะให้ให้มีความลึกของข้อมูลแต่ annual report เนี่ย มันมีขีดจำกัดเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่ามันมี part อื่นอีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่จุใจเดี๋ยวนี้เราบางบริษัทเราส่งเสริมให้เขาทำ เอส ดี report นะฮะ ซึ่งสามารถเนี่ยเจาะเข้าไปดูในความลึกได้ซึ่งจะทำให้ นักวิเคราะห์ได้ทั้งข้อมูลที่เป็น financial data กับ non financial data เนี่ย อย่างมากๆนะครับอันนี้ก็บริษัทสำหรับ mid small cap เนี่ยยังมี room อีกบางบริษัทเราก็ส่งเสริมให้ทำ เอส ดี report ถ้าเขาทำได้นะครับโอเคครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยยังมี room for improvement นะฮะจริงๆเวลาเราแบ่งเจ็ดร้อยบริษัทโดยประมาณของเราเนี่ย top สองร้อยเราเนี่ยก็ค่อนข้างทำเรื่องนี้ได้ดีมากๆนะครับเรากำลังจะผลักดันต่อนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันพวก mid small cap อีกห้าร้อยบริษัทอันนี้ก็รอคอยให้เราพยายามยกระดับเพื่อ quality ของตลาดทุนไทยจะได้ดีขึ้นนะแต่ level ของการทำเรื่อง อี เอส จี แต่ละบริษัทเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันซึ่งตอนนี้เราพยายาม segment ดูนะฮะให้ช่วยทุกกลุ่มนะครับครับขอสไลด์ถัดไปนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รวมให้ฟังอีกทีว่าการที่เราทำแบบนี้วันนี้ถึงมี Product ทางด้าน อี เอส จี เพิ่งเริ่มต้นขึ้นมาในตลาดทุนไทยนะครับ เรามี ซี จี Score ที่สี่ระดับสามดาวขึ้นไปอยู่หกร้อยบริษัทจากเจ็ดร้อยนะครับเพราะฉะนั้นอีกหน่อยเราต้องยกระดับตรงนี้นะฮะเรามีบริษัทที่อยู่ใน Stock List ใน ที เอช เอส ไอ อยู่เก้าสิบแปดบริษัทเพราะฉะนั้นการลงทุนแบบ Active Strategy นะฮะก็สามารถที่จะเริ่มเริ่มจะเริ่มต้นขึ้นได้แล้วนะครับส่วนเรื่องกองทุนก็จะเริ่มมีกองทุนคือยังน้อยอยู่ก็จริงแต่ก็เริ่มต้นแล้วตอนนี้เรามีเขาบอกโดยประมาณประมาณยี่สิบสามกอง นะฮะ ซึ่งซึ่งเวลาเทียบจากในต่างประเทศก็ยังน้อยอยู่นะครับแล้วก็ Index ก็จาก ที เอช เอส ไอ เราไปทำเป็น Index นะจากเก้าสิบแปดเวลาเอาพวก Liquidity หรือเงื่อนไขอื่นใส่เข้าไปก็เหลืออยู่ประมาณห้าสิบสามบริษัทนะฮะซึ่งวันข้างหน้าเนี่ยเราก็คิดว่าตรงนี้จะน่าจะมีเพิ่มขึ้นนะฮะเพื่อเพื่อให้เป็นเขาเรียกว่าเราต้องเป็น leader เหมือนกันในในภูมิภาคนี้ในการที่มีหุ้นที่เป็นแบบ อี เอส จี หรือมี Product อื่นเพราะฉะนั้นตอนนี้เรานำไปสู่เรื่อง Green Bond นะครับ Social Bond ในอนาคตที่เรากำลังทำอยู่นะครับงั้นก็ขออนุญาตเปิด ภาพรวมให้เห็นก่อนนะครับเพื่อเพื่อให้กำลังใจกับทีม Professional ของทางด้าน Intermediary ส่วนกลุ่มนักวิเคราะห์ที่จะต้องช่วยพัฒนาให้การลงทุนด้าน อี เอส จี เนี่ยขยายตัวกว้างขวางมากขึ้นขอบคุณครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.